สวัสดีค่ะ ต่อไปคือน้องคนนี้ ซึ่งก็ทำง่ายสุดๆแล้ว น้องหมีนะคะ มา น้องหมีเราก็จะเอาน้องคนนี้นะคะ มาค่ะ น้องหมีง่ายเราก็แค่เอาสีแดงค่ะ วาง แล้วก็คลึงแบนๆแบนๆเพื่อที่จะทำเสื้อหมี ทำ <laughs> น่ารักไม่ไหวค่ะ คุณก้อยอ่านชื่อไม่ออก มาเราก็แค่ คลึงนะคะ แบนๆแบบนี้เองนะ แล้วก็เวลาที่จะย้ายใช้มีดเสมอนะ ทำแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเอานิ้วเนี่ย ลอกขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ตัด คือเสื้อหมีเขาจะเป็นเกาะอกนะคะ เราก็ตัดบน ตัดล่าง แล้วก็ซ้ายขวาด้วยแล้วกัน อันนี้คือเกาะอกแค่นี้ เวลาจะย้ายฟองดอง ใช้มีดเสมอ น้องหมีก็แค่ใส่เสื้อเขาลงไปแบบนี้ แค่นี้เอง จากนั้นก็เอาดาวใส่ปักลงไป แบบนี้นะคะ เป็นธงชาติเวียดนามไป แบบนี้ เวียดนามหรือจีน เสร็จแล้วน้องหมีเนี่ยเขาจะมี ที่คาดอะค่ะ ที่คาดอะค่ะ ซึ่งก้อยก็คึงมาตะกี้อะนะคะ เนี่ยเวลาที่เราคาดเราไม่ต้องคาดไปจนถึงข้างหลังเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้โชว์ข้างหลังนะคะ พอมันแบบนี้นะคะ คาด เราก็ตัดออกเลย ตัด นี่เห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องเก็บงาน ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็แค่คาดแบบนี้ โอเค น่ารัก เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำหู แล้วก็ทำหู แล้วก็ทำตัว เท้าของน้องนะคะ วิธีสมมติว่าเท้ามันมีสองข้างนะ แล้วก็เอาออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเท้าของน้องนะ เดี๋ยวติดไว้ก่อน แค่ติด จำลองไว้ก่อนนะ หูก็ง่ายมาก หูก็ทำแบบแค่กลมๆมาค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเฉยๆสองข้างนะคะ ให้มันเท่ากันนะ เวลาที่จะแบ่งก้อนมานะคะ เท่ากันแบบนี้ ก็ต้องดูนะ เช็คดู แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ แบนๆนิดนึงนะคะ กดแบนๆนิดนึงด้วยนิ้วสองข้างตรงนี้ แล้วก็ปักลงไป ไม่ใช่ปักนะคะ ติดลงไป แบบนี้ค่ะ เห็นนะ ที่จริงนะคะ ถ้าจะเอาให้สวยเลยนะ อวัยวะนะคะ อวัยวะคือหูเท้าต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวของน้อง ตัวของน้องเนี่ยเราใช้ white chalk white chalk ไม่ใช่เป็นสีขาวนะคะ white chalk เขาก็จะออกเป็นสีนวลๆแบบนี้ สีครีมๆนวลๆแบบนี้นะคะ แต่นี้จำลองให้ดู เสร็จแล้วนะ อ่ะ ตัวหูนะ เราก็จะใช้ตรงนี้นะคะ แค่กดลงไปให้มันเป็น หลุมลงไปนะคะ ให้มันเป็นหลุมลงไป ปึ๊บแล้วก็แปะนะคะ งานละเอียดนะ งานละเอียดแล้วก็ อ่ะก้อยเอาออกมาก่อน จะได้ถนัดถนัด เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดลงไปค่ะ กดลงไปปึ๊บแบบนี้นะคะ ให้มันได้เป็นหลุมแบบนี้ เป็นหูน้องแบบนี้นะคะ กดลงไปนิดนึง หมุนหมุนหน่อย เสร็จแล้วนะคะ คือหูมีหูนะคะ มันต้องกลมๆนะคะ ต้องกลมๆ แล้วก็แตะลงไป แบบนี้เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อนแป๊บนึง แล้วเราก็ติดอีกนิดอีกลงไปอีกข้างนึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เท้านะคะ เท้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็แค่แบบกลมๆ แล้วก็แปะแปะลงไปนะ น้องหมีมาแล้วนะคะ ตาก็แค่กลม เวลาที่เราจะปั้นกลมๆนะ เราก็แค่คลึงใช้2นิ้วเรานี้ อย่างที่บอกนะ ถ้าจะแตะติดอวัยวะนะคะ ตา คิ้ว อะไรแบบนี้ ที่เป็นดีเทลที่มันเล็กๆนะต้องติดน้ำก่อน แล้วก็วางไว้สักพักหนึ่งนะ เอานี้ไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็มาแตะลงไป นี้ แล้วก็แตะ แล้วก็วางน้องไว้สักพักหนึ่ง แป๊บเดียวค่ะ โอเคค่ะ พอได้แล้วใช่ไหมคะ ตาเหมือนเดิมค่ะ แตะสีขาวนะคะ แล้วก็เอามาแตะเป็นลูก <gasps> แตะเป็นลูกตา อุ้ย เยอะไปละ อ่ะ เดี๋ยวก็ ประมาณนี้ค่ะ หมี น้องหมีมาแล้วนะ มันน่ารักกว่าเพื่อน แต่อย่าลืมนะ ถ้าจะทำน้องหมีสีอะไร อวัยวะนะคะ หูกับเท้าน้องต้องเป็นสีนั้นด้วย อันเนี้ยมันจะดูแปลกๆ ทุกคนเห็นไหม อ้าวทำไมหน้าน้องสีขาว สี เหลือง <laughs> แล้วทำไมหูน้องสีขาวนะคะ มันเป็นการสาธิตค่ะ มา จากนั้นค่ะ มันเป็นการทำให้มันเป็น ไหมพรมนะให้มันเป็นแบบว่าเป็นขนๆนะเสื้อแล้วก็หมวกไหมพรมของลุงซันต้าของน้องหมีนะคะให้มันเป็น ไหมพรมใช่ไหมมาค่ะจะทำยังไงคะให้มันเป็นขนๆแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะมี ตัวนี้นะคะมันจะเป็น ที่คีบอะค่ะมันจะเป็นที่คีบนะคะเราก็แยกมันออกมาแบบนี้ซึ่งตัวนี้ค่ะ มันจะแหลมคือแหลมแบบมากๆนะคะคือจับมันก็จะทิ่มลงไปในนิ้วเราแล้วนะ ให้เราทำแบบนี้เอาน้องคนนี้มาแล้วก็สะกิด ทำให้มันเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวก็จะทำแล้วก็จะยกขึ้นให้ดูนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะน้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมมันก็จะเหมือนไหมพรมเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะสีฟ้าหรอเราก็จะตกแต่งด้วย น้องดาวแล้วกันดาวนะคะดาวก็คือมันจะมีที่กดนะคะคืออยู่ในคอร์สบอก อันนี้นะอยู่ในคอร์สก็ใช้อันนี้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะแป๊บเดียวไม่เสียเวลานะคะมันคือเป็นที่เป็นซิลิโคนนะคะเป็นพิมพ์ตรงนี้ นะคะ เอา อันนี้คือเทคนิคในคอร์สที่สอนนะเอาลงไปนะคะ ฟองดองของเราเนี่ยกำเพจเนี่ยค่ะ ว่าลงไปแบบนี้นะ ใช้ไม้คลึงนะคะคลึงค่ะ คลึงเสร็จแล้วนะคะใช้มีดแหลมค่ะมีดแหลมนะคะตัด ออกให้ตัวเนื้อของฟองดองเนี่ยหรือกำเพจเนี่ยเท่ากันนะคะเสมอกัน เสมอเสมอ เสมอกับอะไรคะ เสมอกับตัวพิมพ์นะคะเดี๋ยวจะยกขึ้นให้ดู ในกล้องชัดๆนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ ตัดออก ให้ตัวกำเพจของเราเนี่ยอยู่ในหลุมแบบพอดีเป๊ะ ต้องพอดีเป๊ะเท่านั้นเหมือนที่เราทำพวกหอยหางนางเงือกอะค่ะที่ก้อยเคยสอนนะเราก็คือว่าต้องเอาตัวกำเพจนะคะกดลงไปให้มันพอดีกับหลุมแบบนี้เห็นไหมคะเห็นไหมให้มันพอดีกับหลุมแบบนี้เห็นไหม โอเคจากนั้นแกะออกมานะคะอาจจะพักไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ก่อนนะคะก่อนค่อยแกะอันนี้มันยังแกะไม่ได้นะ แบบนี้ เห็นไหมคะ แต่พอกดลงไปนะคะรอแป๊บหนึ่งเซตตัว5นาทีอ่ะ3นาทีอ่ะให้มันแข็งก่อนค่อยแกะมันจะได้แกะออกมาได้ง่ายๆโอเค เฮ้ย ถ้าพวกเราทำนะ ไม่นานแบบนี้อะค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่อันนี้ทำไปด้วยพูดไปด้วยอะค่ะ มันก็เลยนานนิดนึง นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ประมาณนี้นะนี่นะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนอยู่ที่คริสต์มาสกัน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ในไลฟ์ถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ ซาบซึ้งมากๆ ดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ ฝันดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย